สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มัดกับลุงนะ มาดูเห็ดดูป่าเห็ดที่เคยเก็บเมื่อ อาสองปีที่แล้วเอาจริงๆ ปีที่แล้วมัดไม่ได้เก็บเห็ดใช่ไหมแต่ปีนี้มัดมาสวีเดนอะก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยชวนลุงมาป่าเห็ดเลย ก็ไม่เชิงมาป่าเห็ดเลยหรอก แต่ว่าคือเมื่อวานก็ไปหาแม่ย่าเนาะแล้วก็ไป ทำธุระอะไรเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เลยมาดูป่าเห็ดทุกคน คือเห็ดที่มัดเก็บ ทุกครั้งที่ป่านี้นะจะเป็นเห็ดทั้งเห็ดเหลืองแล้วก็ เห็ด เห็ดมันปู เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เห็ดเหลืองกับเห็ด เห็ดผึ้งเออนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่า ปกติตรงนี้นี่มันจะเกิดแล้วนะ เห็ดอ่ะมันจะเกิดนะคะ ดีใจมากๆค่ะ ปีนี้ได้มาเก็บเห็ดให้เพื่อนๆดูเนาะก็คอยดูกันนะคะว่ามัดจะเจอเห็ดหรือเปล่าเนาะปีนี้มันค่อนข้างที่จะแห้งแล้งอ่ะทุกคนมันก็ไม่ค่อย คิดว่ามันน่าจะ ไม่ค่อยมีเห็ดในตอนนี้นะคะ เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะคะ ที่ตามที่ลุงบอกนะคะว่าปีนี้นี่ ค่อนข้างแห้งแล้งนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูจุดที่มัดเคยเจอเห็ด ทุกครั้งที่มัดมาป่านี้เนาะเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเห็ดตรงที่เราเคยเจอเมื่อก่อนว่ามันจะมีหรือเปล่าทุกคน ทุกคนมัดเจอเห็ดแล้วแต่ว่าเห็ดมันแห้งหมดเลย ดูดูดูความที่เป็นเห็ดเห็ดเห็ดไม่ได้น้ำ <laughs> เห็ดที่ไม่ได้น้ำก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะแห้งแบบนี้นะ กรีงได้ห้า kantarell เหรอ
Är det det?
ย่าแต่ มันมันแห้งอ่ะมันเหี่ยว มันแบบมันแห้งอ่ะ
Såg bleka ut.
แต่ก็เราก็จะต้องเก็บเพราะว่าเขาไม่ได้ฝนเนาะถ้าเกิดว่าเขาได้ฝนมาเขาก็จะเน่านะคะเดี๋ยวเราเก็บกันเลยดีกว่า อ่ะ
Ja, det har inte varit så mycket regn.
อืมวันนี้ก็จะเก็บไปเลยนะทุกคนเห็ดอันนี้นะคะ <laughs> มาเก็บเห็ด ครั้งแรกก็เจอเห็ดเหี่ยวเห็ดอะไรนะเห็ดเหี่ยวเห็ดไม่ได้น้ำนะ ฝนเริ่มตกลงมาแล้วค่ะทุกคน แต่มัดเนี่ยยังไม่ได้ จะยังไม่ทำความสะอาดนะคะเพราะว่าฝนเริ่มตก เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้าน <laughs> ทุกคนลุงบอกว่าทำความสะอาดไปเลยดีกว่าไหม ลุงบอกให้ทำความสะอาดไปเลยดีกว่าไหมเออฝนมันยังไม่ตกหรอกแกว่านะ ทำก็ทำนะจ๊ะ ดอกเห็ดมันก็จะเล็กๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้น้ำเนาะ จะประมาณนี้ทุกคน อยากเก็บเห็ดแต่ก็ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปป่าอื่นนะก็คือแบบมาป่าที่เคยมานี่แหละค่ะ จะบอกว่ายุงเยอะมากเลยทุกคนยุงเยอะแบบเยอะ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 เลยอะ ลุงเดินหาบลูเบอร์รี่แล้วนะ ลุงก็เดินเดินหาบลูเบอร์รี่ แล้วมัดเองก็ไม่ได้เอาขาแบบขาตั้งกล้องอเล็กมาจากเมืองไทย <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะ เลยก็แค่เอาแบบดินออกไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่งที่บ้านเนาะ เก็บเฉพาะดอกที่เก็บได้อะค่ะ เพราะว่า ถึงยังไงเขาก็ไม่โตนะคะ เด็ก เอ่อ เห็ดพวกเนี้ยเขา เหมือนเขาแบบไม่ได้น้ำอะค่ะ เหมือนเขาไม่ได้น้ำแล้วเขาก็จะไม่โตละ แต่เห็ดที่เขายังไม่เกิด ถ้าเกิดเขาได้น้ำเขาก็จะโต ลุงก็เหมือนเดิมนะ เสื้อก็จะเป็นเสื้อตัวเดิม กางเกงตัวเดิมนะคะ ก็จะแบบว่าดำๆเหมือนหมีหน่อย <laughs> ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นี่คือที่ <coughs> มัดเคยเจอเห็ดเหลืองเมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูนะว่ามีไหม สองปีเนี่ย ปีปีนี้เป็น คือปีที่แล้วมัดไม่ได้เก็บนะ ปีที่แล้วอยู่เมืองไทยนะ ปีนี้ก็ดีใจได้มาเก็บเห็ดทุกคน ก็เดี๋ยวเราลงไปดูตรงนี้นะว่ามีไหม ไหนไม่มีเห็ดเลยทุกคน เพราะว่าลุงบอกว่ามัน มันแห้งแล้งมากเลยไม่มี ไม่มีฝนนะ ไม่มีฝนเห็ดก็เลยไม่เกิดทุกคน ลุงบอกว่าเห็ดพิษยังไม่เห็นเลย เห็ดพิษก็ยังไม่เห็นแม้แต่ดอกเดียวนะทุกคน ก็คือเจอแค่กลุ่มนั้นกลุ่มเดียว ได้มาสามสี่ดอก <laughs> ไม่ได้เห็ดเลย Kling, vi ska inte gå ner ditåt va? Ja, jag tror de, de växer inte heller där. Eller hur? Ska, eller ska vi?
Vi kan väl gå dit ner.
Ja, oj, mycket mycklingen på dig.
Ja.
Hittar du svamp?
Nej, jag har dåligt med svamp.
<laughs> นี่คือลักษณะป่าเห็ดที่มัดเคยเก็บทุกคน <laughs> มีการตัดต้นไม้ลงไปบางส่วน เฮ้ย เวลาที่เราอยากเก็บเห็ดก็ไม่มีเห็ดให้เราเก็บ เฮ้ป่าเห็ดของมัดโดนตัดหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาตัดไม้แล้วทุกคน เขาตัดไม้ตรงนี้อะ เดี๋ยวมาเดินไปดูเห็ดที่เคยเก็บ เห็ด เห็ดเหลืองเนี่ยมันจะเกิดที่เดิมนะ เดี๋ยวจะไปดูตรงที่เคยเก็บว่าจะมี เกิดบ้างไหม ถ้าเกิดเขาเกิดก็คงจะแห้งๆอะนะคะ ถ้าเขาเกิดนะ ไม่มีค่ะทุกคน มาจำตำแหน่งได้ว่าเห็ดเคยเกิดตรงนี้นะ ไม่มีเห็ดเลยสักดอกเดียว วันนี้ก็ถือว่าเราเดินมาเที่ยวป่าแล้วกัน เราจะได้รู้ว่ามันไม่มีเห็ดไง เดินมาเที่ยวป่านะ แล้วก็ อากาศแบบเย็นๆนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวเราดูคลิปหน้าเนาะว่าเราจะไปหาเห็ดกันป่าไหน แต่คือต้องรอให้ฝนตกลงมาก่อนนะคะ ก็ฝนตกลงมาสักสองสักสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดน่าจะเกิด อ๋อ ลุงบอกว่าบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เริ่มเกิด เริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่ม เริ่มมีสีแล้วนะ บลูเบอร์รี่เริ่มมีสีแล้วทุกคน แต่เขาไม่ค่อยเยอะอะ ดูดิ เขาไม่ค่อยเยอะนะคะ ด้วยความแห้งแล้งด้วยแหละ เขาก็เลยไม่ค่อยมีอ่ะทุกคน ลูกก็จะเล็กๆหน่อยนะ เนี่ย <laughs> โอ้ย บลูเบอร์รี่จ๋า มันยังไม่สุกแต่ลุงก็เก็บนะ ลุงชิม smaka เหรอ <laughs> เปรี้ยวยังไม่สุกเลย
Jättearga.
ยัดเตออร่อยอะ ทุกคนมัดเดินมาเจออีกนิดนึง ทุกคนดูดิ มันก็ยังพอแบบเก็บได้นะ เอาไปผัดใส่ไข่ได้นะทุกคน อันนี้คือแบบว่าเอาเก็บไว้เขาก็ไม่ไม่โตนะ คิดว่าไม่น่าโตนะคะ เพราะว่า เขาแบบแห้งแล้วเขาถูกฝนอะ เพราะเขาไม่น่าโตไปกว่านี้แล้วนะ <laughs> โอ้ยยังดี ยังดีที่เดินมาเจอวิดอกนี้ดอกใหญ่มากเลย อันนี้ดอกใหญ่ ว่าไม่ได้ก็ยังพอได้นะคะทุกคน ว่าไม่ได้ก็ยังพอได้อยู่นะ <laughs> ได้ไปผัดใส่ไข่ทุกคน เก็บหมดนะจ๊ะ เพราะว่า เขาไม่น่าโตไปกว่านี้แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาจะเน่าแบบนี้ ถ้าเกิดเขาถูกฝนเขาก็จะเน่าแบบนี้ค่ะ นี่ สวยเหมือนกันนะเนี่ย อืมกำลังจะเดินไปที่รถทุกคน เจออีกนิดนึง <laughs> เจอดอกสองดอก แต่ก็เก็บนะ <laughs> มันจะได้พอไข่เจียวเรา นี่ ยุง นี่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  นี่ มันยุงเยอะจริงๆเลย นี่หนึ่งดอก <coughs> นี่กำลังเกิดอีกเพียบนะ ตรงนี้นี่ <coughs> รอให้เขาโตได้เพราะว่ามันชื้น รอให้เขาโตอีกแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันชื้นไงตรงเนี้ยเดี๋ยวดอกนี้เก็บได้อยู่ จะบอกว่ายุงแบบเต็มเลยอะ นี่อีกทุกคน นี่ทุกคนดู เอาไว้ให้เขาโตอีกสักนิดนึง น่าจะโตได้อยู่ตรงนี้เพราะมันชื้นมาก เนี่ยได้แค่นี้ทุกคนดู ไม่พอทำไข่เจียว ฮ่ามียุงด้วยตัวหนึ่ง ทุกคนกลับบ้านแล้ว ก็ได้เห็ดไปทอดทำไข่เจียวได้อยู่เนาะ ได้เห็ดไปทำไข่เจียวได้อยู่ทุกคน กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องมัดมัทนาคนไทยในสวีเดนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ลิงบ๊ายบาย